สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้ครูก็ จะได้มา ให้ความรู้นะครับ ในวิชา สุขศึกษาและพละศึกษาเนาะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สี่ ห้าและก็หก ซึ่งทั้ง สี่ห้องนั้นก็ เรียนในวิชา ฟุตบอลนะครับก็เลย เราวันนี้ก็จะมาให้ความรู้ นะเกี่ยวกับกฎกติกามารยาท ซึ่งสำหรับกฎกติกามารยาทนั้นวันนี้ครูก็จะพูดไปทั้งหมดสองข้อ ซึ่งข้อที่หนึ่งท่านได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับสนามและก็อุปกรณ์สนามในช่วงแรกๆอ่าสำหรับวันนี้ก็ จะมาพูดเกี่ยวกับลูกฟุตบอลนะครับเป็นกฎกติกาในข้อที่สอง เขาบอกว่า อ่าสำหรับลูกฟุตบอลนั้น นะ จะต้องเป็นรูป ทรงกลมครับทำจากหนังหรือวัสดุอื่นนะ มีความยืดหยุ่นตามความเหมาะสมที่ ไม่ก่อให้เกิดเป็นอันตราย ก็คือพูดง่ายว่าลูกฟุตบอลนั้นจะต้องทำจากหนัง แต่บางครั้งก็อาจจะมี หนังแท้หนังเทียม ยางสังเคราะห์มันก็จะมี ปะปนกันไปนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อแล้วก็ คุณภาพของลูกฟุตบอล แต่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร นะ หรือจะเป็น มาจากบริษัทไหนก็ตาม นะฟุตบอลนั้นก็จะทำให้มันเป็นรูป ทรงกลมครับ นะ มีความยืดหยุ่นตามความเหมาะสมก็คือพูดง่ายว่าความยืดหยุ่นก็คือถ้าลูกฟุตบอล คุณภาพดีหน่อย ก็ ราคาก็จะแพงความยืดหยุ่นก็อาจจะ มีความยืดหยุ่นมากกว่ายี่ห้อที่มันราคาถูกกว่า แต่ก่อนนั้นลูกฟุตบอลจะเป็นหนังอัด คำว่าหนังอัดก็คือเอาหนังมาอัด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 ติดกันแต่ทุกวันนี้ฟุตบอลก็เริ่มแรกครับฟุตบอลนั้นจะเป็นหนังเย็บมาก่อนครับ นั้นก็เปลี่ยนมาเป็นหนังอัด แต่พอมายุคปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นหนังเย็บอีกครั้งแต่ สิ่งที่มันยังคงเดิมก็คือ ลูกฟุตบอลนั้นยังเป็นรูปทรงกลมครับ อ่า เวลาเราเตะมันก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายเพราะว่าไม่ก่อให้เกิดอันตรายก็คือไม่รู้สึกเจ็บไม่ใช่มาเตะไปโอ้ย รู้สึกเจ็บอะไรพวกนี้มันมันไม่รู้สึกเจ็บครับ นะและก็เป็นฟุตบอลที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้จะเป็นฟุตบอลเบอร์ห้า ส่วนเบอร์สี่นั้นจะใช้กับในระดับ ยุวชนเยาวชนแต่ ทุกวันนี้ก็ เท่าที่ไปแข่ง คำว่ายุวชนเยาวชนก็บอลเบอร์เบอร์สี่นี่ก็แทบจะไม่เห็นกันละ ทุกวันไม่ว่าจะเป็น ฟุตบอลยุวชนเยาวชนประชาชนอะไรก็ตามแบบ ใช้เป็นเบอร์เบอร์เดียวกันครับนั่นก็คือฟุตบอล เบอร์ห้าครับเบอร์ห้านี่ไม่ใช่ว่าเบอร์ห้าประหยัดไฟนะครับ คือขนาดความใหญ่ของมันครับ อ่า ความใหญ่ของของลูกฟุตบอลเนี่ย ต้องเป็นฟุตบอลเบอร์ห้ามี เส้นรอบวงประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรก็คือพูดง่ายว่าเอาลูกฟุตบอลมานะ เอาลูกฟุตบอลมาแล้วก็ เราก็เอาสายวัดมาวัดครับวัดดู เส้นรอบวงของมันครับว่า มันจะต้องได้ประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ นะเจ็ดสิบเซน นะ น้ำหนักอยู่ประมาณ สี่ร้อยสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กรัมก็คือพูดง่ายว่าถ้าชั่งใส่แต่ชั่งที่เราชั่ง ของขายก็ประมาณ ไม่เกินสี่ขีดครึ่งหลังจากที่เราเติมลมไปแล้วนะครับ อ่า นั่นคือลูกฟุตบอลครับเติมลมแล้ว เราไปชั่งดู ต้องไม่เกินสี่ขีดครึ่ง ถ้าเกินก็ถือว่ามันหนักไปเขาก็อาจจะ ปล่อยลมออกหรือถ้ามันต่ำกว่าสี่ร้อยสิบกรัม เขาก็จะต้องเติมลมเพิ่มเพื่อที่จะให้มันได้มาตรฐานเดียวกันในการแข่งขัน นั่นคือ อ่ากฎกติกาในข้อที่สองก็คือเราพูดถึงเกี่ยวกับลูกฟุตบอลครับ ก็คือพูดง่ายว่า เรา จะเล่นฟุตบอลเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อลูกฟุตบอลนั้นเป็นลูกทรงกลมๆนะน้ำหนักมันเส้นอ่าน้ำหนักมันก็ประมาณสี่ร้อยสิบกรัมถึงสี่ร้อยห้าสิบกรัมไม่เกินนี้เบาสุดได้สี่ร้อย ต้องไม่น้อยกว่าสี่ร้อยสิบกรัมหรือหนักสุดต้องไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบกรัม ส่วนเส้นรอบวงก็เช่นกันต้องไม่น้อยกว่า หกสิบแปด เซนหรือต้องไม่ใหญ่ว่าโตเกิน เจ็ดสิบเซนติเมตรครับเส้นรอบเส้นรอบของลูกฟุตบอลครับนั่นคือกติกาข้อที่สองเกี่ยวกับลูกฟุตบอลครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า ลูกฟุตบอลนั้นมันเป็นอย่างไร เราก็จะมาพูดถึง กฎกติกาใน ข้อต่อไปครับนั่นก็คือ พูดถึง ข้อที่สามครับกฎกติกาในข้อที่สามเขาพูดถึง จำนวนผู้เล่นครับคำว่าจำนวนผู้เล่นก็คือพูดง่ายว่า นักฟุตบอลนั้นจำนวนผู้เล่นว่ามีอยู่ทั้งหมดกี่คน นะซึ่งเป็นกฎกติกาในข้อที่สาม จำนวนผู้เล่นนั้นเขาบอกว่าลงได้สูงสุดนั้นแต่ต้องลงได้ไม่เกินสิบเอ็ดคนในสิบเอ็ดคนนั้นนับประตูไหมลูก นับครับไม่ใช่ว่าอ่าครูครับครูครับสิบเอ็ดคนนี่คือรวมประตูไหมครับคำว่าทีมหนึ่งลงได้สูงสุดไม่เกินสิบเอ็ดคนก็คือต้องนับผู้รักษาประตูด้วยครับ นะก็คือพูดง่ายว่า คำว่าลงได้ไม่เกินสิบเอ็ดคนก็คือนับผู้รักษาประตูนะครับเพราะว่าผู้รักษาประตูก็ถือว่าเป็นผู้เล่น ในสนามเหมือนกัน นะคือคุณมักจะได้ยิน หลายๆคนจะชอบพูดบอกว่า ในสิบเอ็ดคนนี้รวมผู้รักษาประตูไหมครับ กติกามันก็บอกไว้แล้วว่าลงได้สิบเอ็ดคนก็รวมทั้งผู้รักษาประตูนะครับ อ่าทีนี้ คำว่าสิบเอ็ดคนที่ลงสนามก็คือนั่นแหละคือเป็นผู้เล่นตัวจริง ส่วนที่เหลือล่ะครับ ส่วนที่เหลือก็คือเป็นผู้เล่นตัวสำรองไม่ใช่ว่าเออสิบเอ็ดคนเป็นตัวจริง อีกอ่าที่เหลือเป็นตัวตัวปลอมไม่ใช่ตัวปลอมครับตัวสำรองครับ อ่าสำหรับตัวสำรองนั้น มีไว้เพื่ออะไรบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าตัวสำรองมันมีไว้เพื่ออะไร คำว่าตัวสำรองก็มีไว้ เขาเรียกว่าอะไรสับเปลี่ยน กรณีที่ผู้เล่นที่ลงไปในสิบเอ็ดคนนั้นอาจจะเล่นได้ไม่ตามแผน ตามแท็กติกที่ คุณครูสอนหรือว่าตามที่โค้ช ฝึกมาเล่นไม่ได้ตามที่เขาต้องการให้เล่นได้ เขาก็จะต้องมีการสับเปลี่ยนเอาคนอื่นลงไปลองเล่นบ้างในตำแหน่งเดียวกันว่าเล่นดีขึ้นไหมถ้าเล่นดีก็เออถือว่า เราเปลี่ยนถูกคนอะไรแบบนี้แต่ถ้าลงไปแล้วก็ยังเล่นไม่ได้เขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่อะไรประมาณนั้น นะนั่นคือ ผู้เล่นตัวจริงและก็ตัวสำรอง นะ ทีนี้ ในการเปลี่ยนแต่ละครั้งนั้นบางคนอาจจะมีคำถามว่าครูครับ เขามีกฎกติกายังไงในการเปลี่ยนผู้เล่นสำรอง ก็ คำว่าผู้เล่นสำรองคือที่เขาเปลี่ยนก็คือหมายว่า เล่นไม่เข้าแท็กติกหรือว่าเล่นไม่ได้หรือบาดเจ็บอะไรแบบนี้ครับต้องเปลี่ยนออก นะจะกี่นาทีก็ช่างบางทีลงไปปั๊บไม่ได้ นาทีเดียวเกิดบาดเจ็บก็ต้องเปลี่ยนออกเลยครับ อ่าหรือเล่นไปสักสิบนาทีเฮ้ย ปรากฏว่าฝั่งนี้เล่นไม่ได้เลยแบ็กซ้ายเนี่ยถูกเตาะตลอดเลยบอลฝั่งคู่ต่อสู้บุกขึ้นมาทางแบ็กซ้ายเราหลุดอย่างเดียวเขาก็อาจจะเปลี่ยนแบ็กซ้ายออกไป นั่นแหละครับเขาเรียกว่าเปลี่ยนตามว่าเล่นได้เล่นไม่ได้ ถ้าเล่นได้ก็เขาก็จะใช้สิบเอ็ดคนนั้นเล่นต่อไปแต่ถ้าเล่นไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนออกนะ สำหรับการเปลี่ยนตัวทีนี้มันก็จะ อยู่ที่แมตช์การแข่งขันด้วยว่า ในแมตช์การแข่งขันนั้น กติกามันเป็นกติกาแบบไหนใช้กติกาตัวไหนแต่ถ้าเป็นของ ฟีฟ่าเขาบอกว่า ถ้าเป็นรอบชิงนั้นเขาจะให้เปลี่ยนได้ไม่เกิน สามคนเท่านั้นครับก็คือที่เขาบอกว่า ในการคว้าแชมป์ก็คือพูดง่ายว่าในรอบชิงอะไรประมาณนั้นเขาจะให้เปลี่ยนได้ไม่เกินสามคนเท่านั้น แต่เมื่อทีนี้เมื่อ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  เมื่อวันที่ครับ นะวันที่ เท่าไหร่ครับวันที่ อ่า สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมาฟีฟ่ามีมติเห็นชอบเปลี่ยนตัวสำรองได้สี่คน ได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ มันเป็นอย่างไรครับ เพิ่มเป็นสี่คนในช่วงต่อเวลาพิเศษ ความหมายก็คือ จากตอนแรกบอกว่าเออรอบชิงชนะเลิศให้เปลี่ยนได้เพียงสามคนคือเปลี่ยนตัวสำรองนะครับ ทีนี้พอมาวันที่สิบแปดมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฟีฟ่ามีมติเห็นชอบให้เปลี่ยนตัวสำรองได้สี่คนในช่วงต่อเวลาพิเศษคำว่าช่วงต่อเวลาพิเศษก็คือ เราแข่งขันครึ่งละสี่สิบห้านาทีใช่ไหมครับ สองครึ่ง พักสิบห้านาทีแล้วก็เล่นครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาที ครบเก้าสิบนาทีถ้า ในรอบ ชิง หรือรอบน็อกเอาท์ยังมีประตูสกอร์รวมนะ เท่ากันอยู่เสมอกันอยู่เขาจะต้องมีการต่อเวลา ต่อเวลาเพื่อที่จะหาผู้ชนะ ต่อไปอีกเท่าไหร่ครับต่อไปอีกสามสิบนาทีรวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนาที คือพูดง่ายว่าโอ้โหวิ่งกันประมาณสองชั่วโมงนี่คือตับแรบนะครับ มันเหนื่อยมากฟิตไม่ถึงนี่คือตะคริวนะครับตะคริวขึ้นนะครับถ้าตะคริวขึ้นก็ โอ้โห แสดงว่ากล้ามเนื้อในทำงานหนักมากล้าเราต้องเปลี่ยนออกไม่สามารถที่จะเล่นต่อไปได้ ฉะนั้นในช่วงต่อเวลาพิเศษเขาถึงเพิ่มเปลี่ยนให้คน เพราะบางคนคือพอต่อเวลาแล้วมันไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนเขาเขาเลยฟีฟ่าก็เลยมีมติให้เปลี่ยน เปลี่ยนได้ถ้าหากว่ามีการเล่นต่อเวลาพิเศษอีก หนึ่งคนเพิ่มเป็นจากของเดิมสามคนกลายเป็น คนครับ นั่นคือจำนวนผู้เล่นนะครับ อ่ะทีนี้ แต่ก็มีอีกกรณีหนึ่งครับกรณีไหนครับ ก็ เป็นกรณี แมตช์กระชับมิตร หรือบางคนก็ไม่เรียกกระชับมิตรครับ บางคนก็พูดง่ายๆเป็นภาษา บ้านๆครับ ไม่เรียกกระชับมิตรครับหรือบอกว่าเอออุ่นเครื่องอะไรแบบนี้หรือบางทีก็จะเป็นแมตช์พิเศษในการเฉลิมฉลอง นะเพื่อสร้างความสัมพันธ์อะไรพวกนี้ก็ อาจจะเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัดครับ ผู้เล่นจริงเลยอ่าเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัดก็คือพูดง่ายว่า คุณไม่ต้องแจ้ง เปลี่ยนตัวตามสบายของคุณ คือบางทีบางคนครึ่งแรกสิบเอ็ดคนนี้ครึ่งหลังเป็นอีกสิบคนสิบเอ็ดคนนี้ก็ได้ นั่นคือเปลี่ยนแบบ ไม่ไม่ไม่จำกัด นะนั่นคือถ้าเป็นแมตช์กระชับมิตร ไม่ต้องมีข้อแม้ว่าเออจะต้องเปลี่ยนได้เท่าโน้นเท่านี้ไม่ต้องเขียนไว้ฟีฟ่าเขาไม่เขียนไว้ แต่ทีนี้ คำว่าจำนวนผู้เล่นนั้น มีเพิ่มเติมนิดนึง ว่าผู้เล่น ตัวจริงที่ลงสนามนั้น ถ้าในกรณีมันมีกรณีที่เหตุ ฉุกเฉินอุบัติเหตุเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด นักกีฬายังมาไม่ครบแต่ถึงเวลาแข่งแล้วเราจะต้องลงทำการแข่งขันถ้าเราไม่ลงทำการแข่งขันเราจะถูกปรับแพ้ ในสิบเอ็ดคนนั้น นักกีฬาที่มีรายชื่อจะต้องลงสนามไม่น้อยกว่าแปดคน ถ้าเราลงสนามไม่ครบสิบเอ็ดแต่เรามีแปดคนเราสามารถลงทำการแข่งขันได้แต่ถ้าสมมติว่า มีน้อยกว่าแปดคนเราก็จะถูก ปรับแพ้ฟาวไปเลย หรือ เราลงครบสิบเอ็ดคน โดนใบแดงออกหนึ่งเหลือสิบโดนใบแดงออกอีกหนึ่งเหลือเก้าโดนใบแดงออกอีกหนึ่งเหลือแปด อ่าตอนนี้เหลือแปดคนแล้วนะครับ ถ้าเล่นไปเล่นมาต้นใบแดงอีกสี่คน กรรมการจะเป่ายุติการแข่งขันแล้วก็ปรับแพ้ทันทีครับถึงแม้บางครั้งสกอร์เราจะนำอยู่ก็ช่างครับ ถือว่า อ่าเราทำผิดกฎกติกามารยาท นะนี่คือ อ่าจำนวนผู้เล่นนะครับอ่าทีนี้ก่อนที่ อ่า จะจบการแข่ง เรียนรู้ในวันนี้ครับก็คุณก็อยากจะทบทวน ให้เราเพิ่มเติมอีกครั้งว่า กฎกติกาที่พูดถึงวันนี้สองข้อนั้นก็คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองที่พูดถึงก็คือพูดถึงลูกฟุตบอลลูกฟุตบอลนั้นจะต้องมีลูกทรงกลม มีเส้นรอบวงไม่น้อยกว่า หกสิบแปดเซนและต้องไม่โตเกินเจ็ดสิบเซน น้ำหนักต้องไม่น้อยกว่าสี่ร้อยสิบกรัมแต่ไม่ควรที่จะหนักเกินสี่ร้อยห้าสิบกรัม ส่วนจำนวนผู้เล่นในข้อที่สาม นะส่วนจำนวนผู้เล่นในข้อที่สาม ก็คือผู้เล่นในหนึ่งทีมนั้นจะต้อง มีจำนวนสิบเอ็ดคนแต่ถ้ามีกรณีฉุกเฉินมาไม่ทัน มาไม่ครบ เราจะต้องมีผู้เล่นไม่น้อยกว่า แปดคนเราถึงจะมีสิทธิการทำการแข่งขันได้ นะนั่นคือจำนวนผู้เล่นและก็ลูกฟุตบอล ครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงสองข้อนั่นก็คือข้อที่สองกับข้อที่สามแล้วในสัปดาห์ต่อๆไปคุณจะต่อข้อที่สี่ข้อที่ห้าเป็นต้นไป สำหรับข้อที่สองข้อที่สามนั้นสำหรับเรื่องลูกฟุตบอลและก็จำนวนผู้เล่น ถ้าใครที่ได้ฟังที่คุณให้ความรู้ไปแล้วยังมีข้อสงสัย หรือไม่เข้าใจก็ อาจจะติดต่อมา ในไลน์ส่วนตัวก็ได้หรือโทรมาในไลน์ก็ได้หรือเขียนมาในไลน์ก็ได้ครับ ครูวุฒิก็ยินดีที่จะ ตอบให้นะครับหรือจะโทรมาคุยเลยก็ได้ จะได้พูดกัน ง่ายดีไม่ต้องไป ยุ่งยากก็คือโทรมาหาเลยก็ได้โทรไลน์มาก็ได้ โทรมาพระครูครับถ้ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นี้เพิ่มเติมจากที่ได้ให้ความรู้ไป เมื่อข้างต้นนี้ก็ได้นะถ้าอยากจะคุย ข้อไหนก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงได้ครับ ก็คือโทรโทรมาเลยครับเพราะว่านักเรียนหลายคนนั้นมีไลน์อยู่แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจข้อไหนก็ครูก็ยินดีที่จะให้ความกระจ่างเพิ่มครับสำหรับวันนี้ก็ ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ